เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เมียดุมาก
เมื่อผัวเป็นขโมยปล้นเงินเราจับวิธีไหนให้หนีไม่รอด
สมมติเขาไปทำงานมาเงี้ยเขาได้เงินสด เขาก็จะมุฟแบบบางทีได้เท่านี้แล้วเหมือนแอบดึงเงินไป
ทุกวันนี้เวลาออกไปทำงานคือได้เงินวันละแค่300 บาทแต่ว่าให้ตังค์แค่ 300
ก็เติมน้ำมันให้เติม Easy ให้แล้วจะอะไรอีกไม่พอโทรมาสิเดี๋ยวโอนให้
วีรกรรมโมโหร้ายของเมียรักที่ทำให้เราต้องอึ้ง
เปิดประตูเดินลงจากรถครับนอกจากเดินลงจากรถแล้วเขาไปเลยครับไปเลยแล้วไม่กลับบ้านด้วย
เดี๋ยวกลับไปเจอแน่
เมียถือคติเธอเจ้าชู้ฉันก็ทำได้
เชื่อครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าเป็นคนใจเด็ดอะพูดแล้วต้องทำ
เขามีแฟนแล้วนะเลิกยุ่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบคล้ายๆอารมณ์แฟนคลับเราตอนนั้น
ไม่ใช่แฟนคลับ
นี่ เอาซิเอาซิ
เอาแล้ว
เชื่อหรือไม่ลับหลังผัวแอบเล่น love scene แต่ไม่กล้าบอกเรา
เขาไม่บอกเราต้องไปหาดูเองรู้เอง
ทำไมอะ
แล้วพอเห็นปุ๊บโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
ถีบเลยค่ะ
ทำไงฮะ
ถีบเลยเหรอ
อยู่ดีๆนั่งเล่นเกมของผมอยู่ดีๆครับเท้ามาก่อนเลยครับผม
ถีบก่อน
โอ้โห
ร้องขอชีวิตกับเมียท่าไหนถ้าแนนนี่เจอลูกเรากับเมียอื่น
ครับ ก่อนอื่นเอามือล้วงกระเป๋าครับ แล้วล้วงแบงค์พันขึ้นมาปึกหนึ่ง
โอ้โห ทั้งคู่เคยหรือไม่เคยอยากมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานเหมือนในซีรีส์
คือเราเป็นคนแบบ
ไม่ตอบคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
ที่รักครับ ก็เรารักกันมานานแล้วก็เชื่อมั่นว่าที่รัก เคยผ่านอะไรด้วยกันมาตลอดแต่งงานกับบอลนะครับ
คุณรู้ป่ะ
ถ้าอยากรู้ไปดูในรายการครับผม
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ